สุดฝีมือเลยครับ ก็ต่อไป ไฟอีก5 เดือนข้างหน้า จะต้อง ชกป้องชิงแชมเปี้ยนโลก ตัวจริงนะครับ ในเดือนสิงหาคมนะครับ แล้ว ในวันนี้นี่ผมก็ทิปให้กับเจ้าน้อยอีก100,000 บาทครับ ที่สามารถชนะในวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
นี่เลยครับเป็นผู้ให้จริงๆเลยในวงการบัตรมวยของเรานะครับท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์นอกเหนือจากท่านประจักษ์ 30,000 แล้วก็ท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์อีก 100,000 นะครับวันนี้ท่านผู้ว่าท่านปลื้มนะครับมาต่อยที่ขอนแก่นแล้วก็ต่อยได้ประทับใจและก็มันขนาดนี้ด้วยฉะนั้นให้คมพยัคฆ์ขอบคุณแฟนหมัดมวยที่ร่วมเชียร์อยู่ทางบ้านทางทีวีด้วยครับ
ครับก็วันนี้ก็ดีใจนะครับที่ผมได้แชมป์นะครับกลับมาเป็นแชมป์โลกอีกสมัยนึงครับ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ว่าจังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็ ดร.พงษ์เสียเนาเสียตังค์นะครับ แล้วก็ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์ครับ CP แล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์นะครับแล้วก็สปอนเซอร์ทุกๆท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนผมมาดีตลอด แล้วก็ พี่สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ แล้วก็ทีมงานเพชรยินดีทุกๆท่านนะครับทั้งพี่หนึ่งทั้งพี่อู๊ดและอาจารย์นะครับ แล้วก็ อีกคนครับคุณแม่ผมที่มาเชียร์ผมตลอดครับให้กำลังใจผมตลอดครับ แล้วก็ แม่หมวยครับ มวกเหล็กนะครับที่มาในวันนี้แล้วก็อีกหนึ่งกำลังใจของผมครับ วันนี้เขาไม่ได้มาดูผมนะครับแต่ผมอยากจะบอกให้เขารู้ว่าพ่อจ๋ารักแม่จ๋าที่สุดครับขอบคุณครับ
โอ้โหวันนี้ต้องยอมรับประทับใจมากๆนะครับต่อยก็เก่งด้วย